สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เอามานำเสนอท่านผู้ชม ให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นม้าสีหมอกคูณ 2 งวดนี้เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันได้เลยจ้า รู้สึกว่าแอดจะมองเห็นแต่เลข 8 นะคะ หรือร่านสนั่นเมืองมา 8 มี 84 แล้วก็ 87 ล่างมา 4 ทองคำนะ ม้าทองคำนำโชคมา 7 มา 8 นะคะ ใบตรวจเขียวมา 5 มา 8 เซียนเจ้ามือมา 4 มา 2 ใบตรวจม่วง มั่นใจอีกแล้วก็มา 8 นะคะ คนรวยโชคมา 4 มา 7 ล่างมา 2 มา 9 กระต่ายขาวมา 8 นะคะ ใบตรวจม่วง มา 3 มา 6 สรุปแล้วหน้านี้มา 7 มา 8 นะคะ มา 7 มา 8 ส่วนมากจะเด่น 7 เด่น 8 เนาะ แต่ว่ามาดูตรงนี้นะคะ ล่างเขาเด่น 2 แล้วก็ 9 คนรวยโชค น่าเอาไปพิจารณานะคะ งวดนี้ เด่น 7 เด่น 8 นะคะ เลขแม่นชัวร์เด่น 6 นะคะ แล้วก็เด่น 8 ม้าวิ่งเด่น 6 เด่น 7 จานลูกบอลเด่น 3 เด่น 7 ล่างเด่น 2 เด่น 7 ซูเปอร์แมนเด่น 7 นะคะ เด่น 5 แสดงว่า 7 เขามาแรงเนาะ 78 หรือไม่ แต่ว่า2นะคะ โชคคุณทวี บนมา5ล่างมา2กล้าท้าพิสูจน์มา8นะคะมา8อันนี้ก็มา8เหมือนกันนะคะ ม้าทองคำนำโชคก็มา8เนาะ อาจารย์ลูกบอลกับซูเปอร์แมนมาตัวเดียวกันนะคะก็คือ7 7ตัวเดียวบน7เบอร์ชัวร์ตัวจริง เด่น5เด่น3ไม่แน่นะเลขเด่นงวดนี้8มาแรงนะคะ8มาแรง แต่ว่าเป็นเลขท้ายเนาะ8มาแรงนะคะ เลขเด่น ม้าสีหมอกคูณ2รวยระเบิดมา1มา9เลข ทรงพลังมา4นะคะ มาดูเลข โชครวย กับหมูเซียนเขาจะมา8นะคะ8บนนะคะ ส่วนเลขท้ายนั้น บางสำนักก็มา4มา7เนาะ บางสำนักก็มา4มา7นะคะมา5เนาะ แต่ว่าเอสก็เห็นเลข8นั่นแหละมาแรง อย่างเลขสายฟ้าก็ยังมา8นะคะอันนี้ก็มา8หมูเซียน โชครวยก็มา8นะคะ นี่จะเป็นเลข85หรือไม่เพราะ3สำนักนี้ก็ มา5แล้วก็มา8นะคะ เลขเด่นงวดนี้54 57 58หรือไม่ ลองไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่านี้เด่น 9 นะคะ โชครวยเด่น 8 พระเอกตัวจริงเด่น 8 ลับล้วงลึกก็เด่น 8 ก็มีหลายสำนักนะคะที่เด่น 8 เนาะ หรือจะเอา 8 ไปเสี่ยงหรือไม่ ถ้าท่านเอา 8 ไปเสี่ยงนี้ มีเลข 78 กับเลข 5818 นะคะ ถ้าท่านจะเอาไปเสี่ยงเนาะ เพราะว่าเลขหน้าปกของหนังสือธงชัยนี้ก็จะเข้านะคะ นี่ถ้าเลขติด 8 ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อันนี้เป็นล็อกนะคะ ล็อก เลขล็อกของม้าสีหมอกคูณ 2 บางสำนักเขาก็มา 5 นะคะนี่ หรือเลขงวดนี้จะเป็น 58 ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้บนมา 8 นะคะ บนมา 8 หลายสำนักที่มา 8 นะคะ ส่วนเลขล่างนั้นเขามา แอดก็มองเห็นแต่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูดีๆ นะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ